สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานก่อนนะครับว่ามีการประกาศข้อมูลสำคัญอะไรบ้างนะฮะและมันส่งผลอย่างไรกับตลาดของเรากันบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะเมื่อวานมีการประกาศจะมุ่งเน้นไปที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับโดยที่ช่วงบ่ายนะครับก็คือเป็นทางยุโรปกับทางสหราชอาณาจักรนะครับปรากฏว่าตัวเลขออกมาค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่าต่ำกว่า ห้าสิบ ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนในทางสหรัฐเนี่ยปรากฏว่าประกาศออกมาอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า นะครับซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของทางสหรัฐนะครับแล้วก็ตัวเลขออกมาดีกว่าทางคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนเลยนะครับก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เมื่อวานนี้สามารถปรับตัวปิดในแดนบวกได้นะครับสำหรับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะต้องบอกให้ฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งสับสนนะครับว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราเทรดส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะทองคำนะครับเราจะมุ่งเน้นไปที่การที่ถ้าเกิดว่าดอลลาร์อ่อนทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราดูกราฟดีๆนะครับเราจะเห็นว่าทั้งสองตัวเนี่ยยังคงวิ่งไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะครับจริงๆเนี่ยผมคาดการณ์เอาไว้ว่ามีโอกาสจะเป็นตัว Head and Shoulder แล้วก็ปรับตัวลงนะครับแต่ดูเหมือนว่าไหล่ขวาเนี่ยเขาจะดูแปลกๆนะครับก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าหลุดแนวต้านที่ หนึ่งร้อยหกจุดหกสี่หนึ่ง ไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งเป็นตัว bullish flag นะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น head and shoulder หรือว่าปรับตัวลงจริงๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับนะครับที่บริเวณราคา หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยห้า ได้นะครับยังไงก็ต้องดูสัญญาณทางเศรษฐกิจแล้วก็รวมถึงนโยบายการเงินของทางเฟดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับสำหรับตลาดหุ้นเมื่อวานก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับนะเป็ดปรับตัวเป็นในแดนบวกไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศข้อมูลต่างๆนะครับเป็นผลประกอบการนะปรากฏว่าตัว Microsoft นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยก็ออกมาในทิศทางเชิงบวกนะครับสำหรับ ผลประกอบการนะครับก็เลยผลักดันให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้เมื่อวานนี้นั่นเองนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับก็ยังคงจริงๆภาพรวมเนี่ยมันยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นๆอยู่นะครับแต่ว่าในทางเทคนิคนะครับตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะโดนเทขายลงมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุด trend line สำคัญนะครับที่ผมตีเอาไว้เนี่ยบริเวณกรอบสีเทาตรงนี้นะครับราคามีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับ แปดสิบจุดห้า สำหรับ WTI นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ แปดสิบหกจุดเจ็ดสามสาม และ แปดสิบเก้าจุดหกหกเจ็ด นั่นเองครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะว่าวันนี้นะครับมีการประกาศสำคัญอะไรเป็นข่าวในตารางที่เราสามารถเตรียมตัวรับมือไว้ได้บ้างนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข อ่ารายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับแล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ของทางสหรัฐนะครับก็คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับสำหรับรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างช่วงหนึ่งทุ่มนะส่วนยอดขายบ้านใหม่นะครับคาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะครับวันนี้ก็อาจจะผันผวนหน่อยนะครับสำหรับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับส่วนอ่าอีกสิ่งสำคัญหนึ่งนะครับก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับของทาง บี โอ ซี หรือว่า Bank of Canada นั่นเองนะครับปรากฏว่าวันนี้คาดการณ์เอาไว้ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดว่าคงอัตราดอกเบี้ยแบบนี้อาจจะทำให้สกุลเงินแคนาดาดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าแคนาดาดอลลาร์ อ่อนค่าลงได้ก็อาจจะฉุดราคาน้ำมันให้สามารถปรับตัวลงมาได้นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยทราบข่าวอยู่แล้วนะครับว่าโลกของเรากำลังเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีอัปเดตอะไรที่ประเทศอื่นนะครับประเทศมหาอำนาจเนี่ยเข้ามายุ่งเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะคลายความกังวลในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นได้ในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับก็ติดตามกันด้วยนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีการ ประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบด้วยนะครับก็คาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะโอเคครับส่วนข่าวอื่นๆนะครับข่าวอื่นๆจะเป็นในช่วงดึกเลยนะครับที่เราจะต้องติดตามกันนะครับก็จะมีการแถลงการณ์นะครับหรือว่าคำกล่าวของคุณคริสตินลากาดและก็คุณเจอโรมโพเวลนะครับซึ่งของคุณลากาดเนี่ยจะมาช่วงเที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็คุณเจอโรมโพเวลจะมาช่วงตีสามสามสิบห้าของวันพรุ่งนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีนโยบายการเงินอะไรที่ถูกอภิปรายออกมานะครับว่าฉันจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฉันจะคงอัตราดอกเบี้ยนะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดมากมายนักนะครับถ้าเกิดว่าคุณพาวเวลแค่แสดงทัศนะเกี่ยวกับเศรษฐกิจในอนาคตนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับกราฟคืนนี้นะครับก็แนะนำว่าเพื่อเลี่ยงความเสี่ยงนะครับช่วงดึกด้วยตลาดอาจจะไร้ volume แล้วนะครับก็แนะนำว่าให้ตื่นมาเทรดช่วงเช้าดีกว่านะครับแล้วก็เตรียมตัวรับมือกับการประกาศอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี ในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับวันนี้ผมไปเจอมานะครับค่อนข้างน่าสนใจนะก็ มีรายงานนะครับจากตัว Bloomberg แล้วก็อ่า The Japan Times นะครับก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ประเทศมหาอำนาจนะครับที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยก็หนีไม่พ้นสหรัฐนะครับอันดับสองเป็นจีนนะครับอันดับสามเป็นญี่ปุ่นอันดับสี่เป็นเยอรมนีนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเยอรมนีนะครับจะสามารถแซงญี่ปุ่นได้แล้วนะครับแซงได้แบบไกลๆนะเพราะว่า อ่า จี ดี พี นะครับ จี ดี พี เนี่ยของชาวเยอรมันเนี่ยต้องบอกว่าออกมาดีกว่าชาวญี่ปุ่นนะครับรายได้ของชาวเยอรมันออกมาดีกว่าจากรายงานข่าวนะครับรวมถึงนโยบายการเงินที่แตกต่างกันด้วยนะครับทำให้สกุลเงินยูโรเนี่ยมันปรับตัวแข็งค่าได้มากกว่าสกุลเงินเยนนะครับเพราะว่าสกุลเงินยูโรเนี่ยต้องบอกว่าแข็งค่าขึ้นในระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนจากการที่ อี ซี บี เนี่ยเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อแก้ปัญหาเงินเฟ้อในขณะเดียวกันนะครับตัว บี โอ เจ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงที่จะใช้นโยบายการเงินเดิมนะครับ ก็คือคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ no สน no care ไม่สนเลยนะครับ ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ขอใช้นโยบายการนโยบายการเงินเดิมไว้ก่อน เพื่อที่ว่าในอนาคตนะครับ การส่งออกของญี่ปุ่นนี่จะได้เปรียบนั่นเองนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ ส่วนอีกราคาหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นราคาของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีของทางสหรัฐนะครับ หรือว่าอ่า bond yield ten years นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าถึงจุดพีคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ราคาขึ้นมาแตะที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ช่วง สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นะครับ ก็ใช้เป็น Harmonic Pattern วัดไปนะครับ เป็นลักษณะของ Pattern Crab นะครับ แล้วก็เป็นแนวต้านจิตวิทยาด้วยนะครับ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าย่อตัวลงแบบนี้นะครับ ก็จะยิ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้กับราคาทองคำเนี่ยมันสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าราคาทองคำนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเทรดกันแบบไม่ bias เลยนะครับ มันยังคงมีปัจจัยให้สามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ การที่มันปรับตัวร่วงลงมาเนี่ย เชื่อว่ามันน่าจะเป็นการย่อตัวเพียงเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีปัจจัยไม่ว่าจะเป็นสงครามนะครับ แล้วก็แนวโน้มการคงอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมรอบนี้นะครับ รวมถึงโอกาสที่ตัวบอนด์ยิลด์จะย่อตัวลงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำนั้นสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเทรดสั้นๆนะ ขออนุญาตให้แนวรับแนวต้านไว้ดังนี้นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ จุดแรกนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับ สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะ ส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองก็ ถ้าเกิดว่าเทรดตามเทรนด์นะครับ ย่อ buy น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับ แต่ยังไงก็ให้ดูสัญญาณการกลับตัวขึ้นหรือกลับตัวลงอีกทีเพื่อความปลอดภัยในการเทรดนั่นเองนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบ